กลับมาพบกับช่วงสำคัญของรายการเรานะคะ ในช่วงแลบ
ลับกู้ชาติโอ
กู้ชา ติ
อ๋อ
้
อย่างที่เราพูดกันไปช่วงที่แล้วค่ะ
ครับผม
ครับผม
ว่า เรื่องของอาหารฟิวชั่น
ฟิวชั่น
ฟิวฉัน
ครับ
ครับ
ฟิวเขาฟิวมันอะไรเนี่ยมันมันคืออะไร
เนี่ย
มีฟิวของฟิวมัน
ฟิวเผาฟิวมันด้วย
คือพูดง่ายๆนี่แหละวันนี้
ครับ
นะครับคือสุดยอดละ
ครับ
นะครับของการสรุป ธุรกิจอาหารไทยที่จะไปตีตลาดต่างประเทศต่างดาวจักรวาลเนี่ย
โอ้
โอ้โห
นอกโลกไปให้หมดเลย
หมายถึงว่าวันนี้เราจะสรุปไออาหารที่จะส่งไปตีตลาดโลก
ตลาดจักรวาลยังได้เลย
เราเรียกมันว่า
อาหารไทยฟิวฉัน
เฮ้ย
ฟิวชั่น
ยังไงอะท่านปูดอาหารไทยฟิวชั่นคืออะไรอะ
ฟิว โอ้ยจะฟิว
ตกลงแล้วมันคืออะไรอะท่านได้ยินแต่ฟิวชั่นน่ะ
เออ
ก็ฟิวชั่นเนี่ยคุณผู้ชมนะครับก็เคยได้ยินกันมาอยู่แล้วมันก็คือการเอาอาหารประเภทนู้นประเภทนี้สัญชาตินู้นสัญชาตินี้มารวมกันมาผสมกัน
ครับ
มันหมายถึงการ mix อย่างเงี้ยเหรอ
mix กันทำให้เกิดเมนูใหม่ขึ้นมาซึ่งมัน
อ่
อ่า
จะสร้างความประสบการณ์ใหม่ๆในการรับประทานเช่น
า
ครับ
เอ่อเอาอิตาเลียนมาผสมกับญี่ปุ่นเอานู่นเอานี่มาผสมกันเกิดเมนูใหม่
ครับ ครับ
แต่ฟิวฉันเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นรูปแบบที่เอาเราเป็นที่ตั้ง
อ๋อ
ก็เป็นอาหารไทยเป็นตัวตั้งอาหารไทยฟิวฉันก็คือฉันจะทำอย่างฉันนี่แหละ
ครับ ครับ
ให้มันกินเนี่ยมีอะไรไหม
โอ้โห
ขายใครอยากกินเองไม่ขาย
ถ้าพวกมันมาจากต่างประเทศพวกเขาแล้วกันพวกเขาพวกเธอมาจากต่างประเทศเนี่ย
อ๋อ
ครับ
มาในบ้านเราเนี่ยก็จะทำอาหารแบบฉันเนี่ยแหละให้พวกเขากิน
หรือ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 ถ้าเธอไม่มา
อ๋อ
เธอไม่มา
ฉันจะส่งอาหารแบบฉันนี่แหละเอาไปให้มันกิน
ครับผม เอาให้มันกินถึงบ้านเลย
ถึงบ้านเลย
ถึงบ้านเลย
หรือเธอไม่หมาฉันก็หมา
ฉันก็มาเออ
จะมา
หมากันสองคน
แล้วจะแล้วจะเหน่อกันทำไมเนี่ยนี่เรื่องของเรื่องคือว่าเราเนี่ยอยากจะชวนคุณผู้ชมนะครับมาดีไซน์อาหารกันมาคิดเมนูใหม่ๆโดยการที่มานั่งคิดซิว่าเรามีอะไรดี
อ่า เอ๊ะดีไซน์ดีไซน์อาหารเนี่ยเรา
อ่า
ครับผม
เราไม่ต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญมาเหรอประเภทใส่ใส่มันไปเด็กคุณผู้ชมอะไรเงี้ยไม่ต้องเหรอหรือว่า
ร้านอาหาร
อาจารย์เอานี่อาจารย์อาจารย์
เออ
อร่อย
ยิ่งศักดิ์นะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์เหรอครับไม่ใช่นะครับ
ฮะ ฮะ อันฮะ
ไม่ใช่เหรอครับ
<laughs>
ไม่ต้องถึงมือท่านหรอก
อ่า
พวกเราขบวนการดีไซน์กู้ชาติเนี่ยก็ออกแบบอาหารได้นี่ก่อนที่เราจะเอาอาหารแบบเรา ไปรวมกับสไตล์การรับประทานแบบเขา
อ่า แบบเขา
เราก็ต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าอาหารแบบเราเนี่ยมันเด่นยังไงมันมีจุดขายยังไงตามคัมภีร์คาถาของเราสี่ข้อประกอบด้วยอะไรครับ
อืม อ่า สี่ข้อคือ
ครับ
ชูจุดเด่น
ชูจุดเด่น
อ๋อ
ลบจุดด้อย
ลบจุดด้อย
ครับผม
สอยโอกาส
นี่สอยโอกาส
ฉลาดหลบอุปสรรค
ถ้าเรารู้สี่ข้อนี้นะครับ
อ๋อ
ครับผม
เราก็จะรู้ว่าจุดขายของอาหารไทยที่จะไปรวมกับเขาเนี่ยเป็นยังไงแล้วเราจะขายในช่องทางจุดเด่นยังไงนี่นี่ยังไง
ยังไงอ่าโอเค
ตลาดโกอินเตอร์
ยังไง
อะไรที่จะทำให้เรา ไปโดนใจเขาอ่า
อ่านี่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
นั้นในฐานะที่ผมเป็นนักวิชาการคุณผู้ชม เชื่อไหมเนี่ย เชื่อเปล่า
ครับผมครับผม
เชื่อนะ ในที่ผมเป็นนักวิชาการเนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่าจุดเด่นในแบบวิชาการคือรสชาติดี
ครับผม แน่นอน
นะใช่ไหม
แน่นอนแน่นอนอาหารไทยนี่ขึ้นชื่อระดับโลก
รสชาติรสรสชาติอร่อย
อร่อย
หน้าตาดี
หน้าตาดี
อ๋อน่ารับทาน
ใช่ไหมคือน่าน่ารับทาน
น่ารับประทาน
เข้ากับคนง่าย
อ๋อ
เข้ากับคนง่าย
นี่มัน
ไม่เร่ง
อร่อยไม่เร่ง
ขี้อ้อนเอาใจเก่ง
นั่น
ไม่ใช่อาหาร
ไม่ใช่อาหาร
ไม่ใช่
ละ
แล้วโอ้โห
เหรอฮะไม่ใช่เหรอฮะ
อันนี้อาหารทานเล่น
อันนั้นแมวแมวป่ะฮะ
อ๋อเหรอผมเห็นเวลายังไงเขาชอบถามว่าเนี่ยเอ่อเข้ากับคนง่ายนิสัยดีขี้อ้อนเอาใจเก่งไหม
เออ อ๋อ ไม่มีใครในโลกบ้างที่รู้สึกว่าอาหารไทยเรา ไม่อร่อย
เอ้ยไม่ไม่มีทางเพราะว่า
เพียบเพียบ
เป็นไปไม่ได้ไม่คือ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 ถั่ววันนี้งงเพราะว่าคือถามเงี้ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอาหารไทยเนี่ยติดอันดับเรียกว่า
ถ้าถามถึงในโลกอะเยอะเยอะ
top three ของโลกเลย
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
รสชาตินี่เรื่องเรื่องรสชาติเรื่องหน้าตาของรูปลักษณ์ของอาหารนะ
อ่า ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเขียวหวานไก่ต้มยำกุ้งอ่
อ่า
พะแนง
าพะแน
ผัดไทย
ง
กะเพรา
ผัดกะเพราผัดไทย
ผัดไทย พาสต้า
ลำไยมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมเทโยฮิวนี่คือจุดเด่นของเรามากๆเลย
โอ้ย
เราเชื่อว่าจุดเด่นคือรสชาติและตัวตัว
รสชาติดี
รสตัวอาหารเนี่ยสุดยอดแล้วล่ะ
ใช่
นะครับผม
หน้าตาก็ดีด้วย
อ่าถูก
อ่าเข้ากับคนง่าย
ผิวดี
ครับผมง่าย
ซึ่งซึ่งซึ่งเวลาฮะ
ครับผม
ซึ่งซึ่งเวลา
โอ้อาหาร
ซึ่งเวลาฝรั่งได้รับประทานเนี่ยฝรั่งจะพอ very good
อ่า good
อ่า
very delicious เลย
very good เน
อ๋อ
อ่
่
ดีเชียมากมากเลย
า
เครียดนะครับ
นะฮะ ครับครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดเด่นเรานะครับเพราะฉะนั้นเกาะไว้ให้มั่นจุดเด่นนี้เกาะไว้ให้มั่นเลยคือถ้าถ้าเราไป
เครียดนะครับ ครับผม คือง่ายๆว่า ก่อนก่อนจะไปรวมกับเขาเนี่ยคุณต้องทำอาหารให้อร่อยก่อน
ก่อนอ่า ต้องทำให้ให้อร่อยให้หน้าตาดีให้อร่อยก่อนเกาะ
อ่า กำลังจะถาม
ครับผม
ถัดมา
ครับผม
คือการจะลบจุดด้อย
ลบ
โอ้
ลบจุดด้อย
ลบจุดด้อยเราก็ต้องรู้จักจุดด้อยของเราก่อน
ข้อเสียเรามีอะไรบ้าง
อ่าจุดด้อยของอาหารไทยมีอะไรบ้าง
อ่า
อ่าจุดด้อยของอาหารไทยคือ
เผ็ด
อ่า
อ่า
เข้ากับคนไม่ได้
อ่าอ่า
เข้ากับคนยากเอ้า
ข้าวคนฮะ
<laughs> ข้อดีคือเข้ากับคนง่าย
ข้อดีคือข้าวคนง่าย
ข้อเสียคือเข้ากับคนยากนี่ยังงงนะฮะ
จ้ะ
เพราะเผ็ดค่ะ
โอเค
อ่าแต่มันเผ็ดไงบางทีมันเผ็ดมันเผ็ด
มันเผ็ดมันเผ็ดบางทีมันรสชาติจัดเกินกว่ากว่าชาวต่างชาติจะรับทานได้
ครับผม จัดว่าอะไรฮะ
จัดจัดว่าแย่
แต่ว่าอร่อยเออ
จัดว่าเผ็ดนี่แหละนะครับ
จัดจัดว่าเผ็ดใช่คือเรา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 ทำรสรสออกแนวเครื่องเทศเยอะ
จัดว่าเผ็ดจัดว่าเผ็ด อ่าใช่
รสรสจะเผ็ดนิดนึง
เหม็นด้วยบางทีแบบ
ครับผม
อ๋อกลิ่น
กระเทียม
อ่ามันเป็น
อ่
อืม
ฝรั่ง
ากลิ่น
ปากเหม็น
นะครับรับยากบางทีกระทงกระเทียมอ่ะเครื่องเทศ
ใช่ใช่ อ่าเครื่อง
อ้าว
อ่าครับผม
เทศนะรสจัดเครื่องเทศวัตถุดิบเยอะต้องเตรียมเยอะ
โอ้ใช่ใช่นะครับ
อ๋อ
อืม
บางทีเนี่ยของเราเนี่ยแค่อาหารไทยอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหนะครับวัตถุดิบวางเต็มโต๊ะเลย
ครับ ครับอีกอีกเรื่องหนึ่งก็คืออาหารไทยบางอย่างนะครับ
ครับผม อ่าฮะ
อ่าที่เราใช้พวกเครื่องในสัตว์หรืออะไรที่เป็นวัตถุดิบเข้ามาเนี่ย
อ่า ค่ะ
อ่าอ่า
บางทีบางทีเราไปขายบางประเทศไม่ได้
อ๋อเหรอเขาไม่ทานเหรอฮะ
อ่าเขาเขาไม่กินเขาไม่ทานเขาไม่ทาน
ทำไมคะเขารู้สึก
อ๋อเขาไม่ทาน
นั่นน่ะสิเขารู้สึกแบบว่ามัน
ทำร้าย
มันมัน
รู้ว่าดูดูสกปรกไงหรือเปล่า
ฝรั่งบางทีเขาคิดว่ากินไม่ได้นะ หัวกุ้งอะไรเขาไม่กินนะ
อ๋อ แต่บ้านเราเนี่ย
บ้านเราอย่าเลยเขาผัดมันกุ้งมาเนี่ยโอ้
หางกุ้งยังกินเลยนะบางทีกลัวไม่คุ้มไง
กินไม่เหลือเลย
กลัวไม่คุ้มไงคนมาเก็บการ
พยายามแทะกล้ามแทะอะไร
ใช่ใช่
แบบพวกเครื่องในอย่างตับม้ามปอด
อ่าบางทีเขาบางทีเขาบอกมันมัน
กึ๋น
ไม่กินไม่กิน
ทำให้เกิดโรค
ตูด
ตูดตูดเออตูดนี่คนไทยสุดยอดเลยนะครับ
สุดยอด
อ่าฮะ
อ่านะครับคือคือกินหมดเลยบางทีขอเฉพาะตูดมาก็มีนะครับ
ตูด อร่อย ครับอยากไหม
ชอบชอบ
ครับผม
ท่านปุดชอบตูด
ครับผมครับผม
นะเพราะฉะนั้นอันนี้
ไม่กินแถวสีลมเลย
อันนี้ อันนี้คือจุดด้อยของเรา
ครับผม
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเราดีไซน์เพื่อลบจุดด้อยตรงนี้ได้
อ่าแน่นอนแน่นอนแน่นอน
นะ นี่โอกาสที่เราจะไปสอย
โอ้ ไม่เห็นต้องถามเลยครับ
โอกาสนี่มีอย่างกับมะม่วงเลย เยอะมากเลยสอยสอยได้เลย
จะใส่ได้เลย ใส่ออกไป
อาหารไทยเนี่ยไปที่ไหนบ้านไหนเมืองไหนประเทศไหนเนี่ยมีแต่คนอยากจะลองรับประทาน
อ่ะ ใช่ใช่
อืม
นะ
โอกาสเราก็มีเยอะแน่นอนว่าคนทั้งโลกนี่รู้จัก
มีแน่นอน มีแน่นอน
Thai food good taste
Thai food good taste นะครับ
อื ม
นะครับ
ผม
ปุ๊เฮ้ย
โอ้ยพูดแล้วหิว
ตกใจหมด เฮ้ย
นี่ผมแต๋วกรี๊ดแต๋วแตกขึ้นมาใครรับผิดชอบเนี่ย
ยังไง เกือบกรี๊ดแล้วเนี่ยผมเนี่ย
เกือบกรี๊ดแล้วเนี่ย
อ่ะต่อมาเรามาดูเรื่องอุปสรรค
อุปสรรค
ที่เราจะหลบหลีกอุปสรรคพวกนี้
อืม
อุปสรรคมีอะไรบ้าง
อุปสรรคนี้ผมบอกได้ข้อเดียวที่เราเห็นเลยนะเรื่องคุณภาพหรือมาตรฐานของการความสะอาด
ครับผม อ๋อ
ค่ะ
ถ้าคุณจะขายอาหาร
ครับผม
ในต่างประเทศ
อืม
คุณจะมาทำประเภทเหมือนไอเฮียแปะบ้านเราไม่ได้แล้ว
ไก่กา เทน้ำกระทะลงท่อระบายน้ำ
ปั๊บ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 บอลปั๊บเก็บ
พ่อ
ปั๊บปั๊บแมงสาบวิ่งเอาตีนเขี่ยออกหนูมาเอายางดีด
ผัดไปด้วยเลยแมงสาบเออ
ไม่ได้แล้วทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วเพราะว่าประเทศอื่นที่เขาเจริญแล้วเนี่ย
เขาน่าเกลียด
ครับ
เขาเขาสนเขาให้ความสำคัญกับเรื่องความสะอาด
เอาเขาไม่เขาไม่ได้แบบว่าเลี้ยงแมงสาบไว้ในร้านเหมือนบ้านเราเหรอครับ
อืม
บางร้านเขาไม่ได้เรียกเด็กเสิร์ฟนะ
ครับผม
หนูหนูหนูเนี่ยไม่ได้เรียกเด็กเสิร์ฟ
ไม่ได้น้องไม่ได้หนู
เขาไม่ได้เรียกเด็กเสิร์ฟ เราเองต้องแบบต้องต้องดูแลเรื่องเรื่องความสะอาดและมาตรมาตรมาตรฐานของของอาหาร
เออถ้าอยากจะไป
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะยกยกระดับ
รวมกับเขาเนี่ย อ่า
ของอาหารเรา
ค่ะ
งั้นอาหารไทยมีโอกาสแล้ว
อ่าแน่นอน
มีโอกาสที่จะเข้าไปควบรวมเป็นฟิวชั่นฟิวชั่น
อ่า
อืม
อ่าเพียงแต่ว่าทำให้มันสะอาดขึ้น
ครับผม
นะแล้วก็รสชาติอาจจะต้องให้รสชาติกับกลิ่นอะไรพวกนี้
อ่า
ทำให้มัน
เราต้องปรับให้นิดนึง
ปรับให้มันนิดนึง
แน่นอนมันต้องปรับนิดนึงจะไปรวมกับใครมันต้องปรับทีนี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัย
นะ ฮะ
ว่าเอ๊ะแล้วมันมีอะไรบ้างล่ะที่มันจะเป็นการฟิวชั่นกันเนี่ยตอนนี้ยัง
อืม
อ่ะ
นึกภาพไม่ออกเลยเนี่ยว่ามันน่าจะมีเมนูอะไรบ้างอ่านะ
มาฟีดกันได้อย่างไร
อ่ะ
ครับ
ค่ะ
มาฟีด
มาฟีดมาฟีดเออเออนะ
มาฟีดกันมาฟีดกัน
เอออาหารไทยไปฟีดกับ
ฟีด ไปฟีดอะไร
อะไรได้บ้างอ่ะยังไงได้
อ่ะที่เรานึกออกมีอะไรถ้าเกิดไทยไทยเอ่อชนกับญี่ปุ่น
ไทยชนญี่ปุ่น
ไทยญี่ปุ่นดินแดงครับ
ไทย <laughs> ครับผมครับผม
ผมเฮ้ยผมถนัดไทยญี่ปุ่นดินแดงเลย
<laughs> มันใช่ที่ไหนล่ะครับ
ไทยรัสเซีย
ไทย
นั่นนั่นไง
มาแต่ไทยชนญี่ปุ่นไทยชนรัสเซียไทยไทยชนฝรั่งนั่นมันหนังแผ่นนะครับ
ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึง
เอาไม่ใช่อย่างนั้นเหรอครับอ๋อ
หมายถึง
นึกถึงอะไรอ่ะถ้าไทยญี่ปุ่น
ตรงๆเลยนะครับ ไทยญี่ปุ่นอย่างเช่นอะไรบ้างครับนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
ญี่ปุ่นก็นึกถึง
ข้าวปั้นหน้ากะเพรา
มี เอ
อ่านี่ฟิวชั่นฟิวชั่น
อใกล้เคีย งนะ อุด้งต้มยำกุ้งงี้อ่า
อ่าอุด้งต้มยำ
เป็นไงล่ะนะครับ
อ่า แกงเขียวหวานไก่ทอดหาดใหญ่
ที่มาแข่งกับแกงกะหรี่
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
แกงกะหรี่หมูทอด
ใช่ไหมแกงกะหรี่ถ้าเกิดคุณทำแกงกะหรี่มาขายบ้านผมได้ผมทำแกงเขียวหวานไปส่งขายบ้านคุณ
อ่าอ่า
อืม
คือถ้าออสเตรเลียมีแกงการูนะครับ
ครับผม
ญี่ปุ่นก็มีแกงกะหรี่นะ
ถูกต้อง
โอเคนะ
ถูกต้องถูกต้องนะครับอ่ะมีอะไรอิตาเลียนอาหารอิตาเลียน
อ่ะ อิตาเลียน
อิตาเลียนมามามาฟิวชั่นมา featuring กับไทยมีอะไร
อ่าสปาเกตตี้เขียวหวาน
สปาเกตตี้เขียวหวานเอ่อถ้าเอ่ออิตาเลียนมีคาคาโบนาร่า
คาโบนาร่า
ครับ
เราก็มีขนมจีนปลาร้า
อ่า
ไม่เห็นจะเข้า
เออ
เพื่อนจะเข้าไหมหรือสปาเกตตี้ปลาร้า
เอ่ออาหารไทยนะอย่างอย่างอย่างผมเคยไปเห็นอ่าของน้องๆโรงเรียน
ครับ
โรงเรียนวิทยาลัยดุสิตธานี
อ่า
อ่ะ
เขาเอาอาหารไทยมาบวกกับอาหารไทย สร้างเป็นเป็นสิ่งใหม่ขึ้นมา
อ๋อ ครับผม
เฮ้ยมันน่าสนใจมาก
ครับผม
นะเช่นเช่นส้มส้มตำทุเรียน
ส้มตำทุเรียนตกลงเป็นผลไม้หรือ
น่าสนใจจริงเหรอคะ
ยังไงเนี่ย
คือคือส้มอ่ะ
ครับผม
น้องน้องก็ชื่อส้มไปตำทุเรียน
อ๋อ
<laughs> น้องส้มน่ารักนะน่า
ตามตาม
ครับผม
น่าสนใจมาก
มันมัน
<laughs> อ๋อไม่ใช่เหรอ
แล้วมันจะเละยังไงล่ะฮะเนี่ยแหมก็คือเอาเรียกว่าเอาเอาทุเรียนดิบ
เอาละ ครับ
ใช่ไหมมามามาซอยนะ
อ่า หรือทำเค้กส้มตำ
เค้กส้มตำ
อ่านี่ทำถวายด้วยนะโห
อ๋อเหรอ
นี่ก็เป็นอาหารไทยผสมกับฝรั่งผสม
เออ
อาจจะเอาของคาวมาผสมของหวาน
กับไทย อ่าคาวผสมหวานเพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวอย่างไงคุณผู้ชม
โอ้มันมันมันน่าสนใจนะ
อืม
คือทุกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ย
ครับผม
มันคือช่องทาง
ครับผม
ในการผสมผสานให้ไทยบวกไทยไทยบวกญี่ปุ่น
ไทยบวกไทย ไทยบวกฝรั่ง
อืม
อิตาเลียนไทย
อิตาเลียนไทยทำทางด่วน
ชิโนไทย
ไม่ใช่เลยครับ
อ๋อไม่ใช่แล้ว
นะครับ
แล้วก็อ่ะหลายๆอย่างมัน
หลายๆอย่างหลายๆอย่าง
เฮ้ยมันเยอะมาก
นะครับผม
ถ้าอย่างนี้มันมีช่องทางในการทำธุรกิจนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
ค่ะ
ลองดูไหมสักหนึ่งล้านไหม
อ่ะ
อ่
ค่ะ
ช่วงหน้านี่ผมจะมอบหมายงานให้ท่านปุตตอง
า ครับผม
คิดธุรกิจอาหารไทยฟิวฉัน
ข้อมูลเลย ครับผม
มันละมึงเออไม่ใช่
ไม่ ฟิวชั่น
<laughs>
มันละเธอ
ดีไซน์กู้ชาติ
น่านะครับอย่าง
อ่าฟิวฉันกู้ชาติมาสักหนึ่งหนึ่งธุรกิจ
ครับผม
ค่ะ
หนึ่งร้าน
อ่าหนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งล้านนะครับ
นะครับ
อ่าเดี๋ยวจะไปดูกันว่าสไตล์แบบฟิวชั่นกู้ชาตินี่มันจะเป็นยังไงไปพบกันในช่วงหน้าค่ะ
แลบกู้ชาติ
เย้